พี่น้องป้องไปพี่น้องจ๋า ยายบลมาเก็บเห็ดเด้อบัดนี้ อันสมมาพาควรแล้วดิ จะกลับบ้านแล้วดิเด้อเบิ่ง บัดนี้สิกลับบ้านเบิ่งเห็ดได้ อันกล้องยายบลกะเปียกพี่น้องฝนมันตกลิ้น ยายบล เห็นผักขี้เหล็กงามพี่น้องแล้วเบิ่ง ผักขี้เหล็กงามงามเป็นถือฝนเนาะ ก็เลยสิเก็บเอาไปต้มจักถ้วยนะพี่น้อง ต้มเจียงกินแซ่บๆจักถ้วยนะ อยู่กับหนทางแหม อันเก็บแล้วบัดนี้ อันญาติ ลูกเขย โทรมาบอกว่าไปบ้านเขาซอยจะเข้าแน่ว่าสั่น เงาะก็เลยไป ปล่อยให้ยายบลเก็บอยู่ในป่ากับหมู่ บัดนี้ยายบลก็เลย เมื่อยแล้วพี่น้องเมื่อยแล้วบัดนี้ยอดผักขี้เหล็กมันงามงามเลย ยายบลก็เลยอยากได้ ได้ก็สิเก็บเอาบัดนี้พี่น้อง สิเก็บเอาไปต้มเอาไปบ่เบิดดอกเอาบ่เบิดดอก มันหลายแห้งพะโลพะโลด เป็นป่าเป็นดงอยู่ เป็นป่าเป็นดงอยู่พี่น้องเก็บเอาแต่ยอดมันนี่แหละ เก็บมือเดียว มือเดียวเก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆ มันก็ไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดกระตาพุละตาพุละตา โคกใดปลาอยู่ข้าวมันได้ก็พากันไป แตกบ้านแตกเมี่ยงไป นี่ก่อนเดี๋ยวจังเก็บใส่ถุง คุณน่ะรถมอเตอร์ไซค์ลูกเขย มาน้ำเขา เขาเป็นผู้ขับเจ้าของเป็นผู้ซ่อน เบิ่งยอดพระคีรีพี่น้อง เจ้าสวรรค์บ่ อยู่เมืองนอกเมืองนาสะออนบ่สะออนผักสะออนมีสะออนเห็ดสะออน ให้อยู่ในกินอีสานบ้านเฮาบ่ มันละหลายแถอุดมสมบูรณ์แถ เบิ่ง เอ้ย ยอดอ่อนๆอ้วรั่วอยู่เลยพี่น้อง สิไปเอาบกม่วง เขาไปม่วงอยู่บ้านญาติบ้านดองก่อน เขาเจ้าสิปั๊มต้นถิ่มเขาเจ้าก็เลยว่า ให้ไปเอา ม่วง อิหยังก่อนบักม่วงพันน้ำยา หน่วยบักย้ายพุ่น พุ่นน่ะพี่น้องโอ้ยมีแต่เห็ดมีแต่ไอ้ยอดผักขี้เหล็กแล้วมันละงามแท้ลงเอ้เล่อยู่ มันถือฝนเนาะ บางคนเขาเจ้าเพิ่นก็บ่กินดอก เพิ่นว่าคันผักขี้เหล็กถือฝนน่ะมันบ่ขมมันบ่สมมันบ่โอนมันบ่แซ่บอะซะ แต่ว่ายายบลน่ะโอ้ยบ่ติ อยากยามใดเก็บแกงคือเก่าแคบคือเก่าคันอยากนะ โอ้พี่น้อง เอ้ย คุณรถจอดอยู่พุ่น หอมหมอก๋วยเตี๋ยวในบ้านก็เจ้าหอมห่วยๆมาก มันตรงข้ามไปนี่มันเป็นแพเลยทุกคน มันเป็นแพ เอาสำนันก็เด้อยายบล สิเอิ้นหาลูกก่อนสิเข้าไปในบ้านไปเก็บบักม่วงแล้วก็สิพากัน อวยกลับเมื่อบ้านแล้วล่ะพี่น้อง น้องระเบิงบักม่วง อันนี้ล่ะบุ๋มเราบอกว่าเอามาโลดเอาไปเอาโลดเพราะนั้น น้าเมืองยา หลายคักโดกคักนี่เอาใส่ถุงน้อยเดียวก็เต็ม พี่น้องระเบิง ลูกละเกือบกิโลบักม่วง น้าเมืองย่า พันน้าเมืองย่า
แม่เอาน้ำบ่แม่
เอาน้ำให้หยัง
น้ำกิน
น้ำเหลืออยู่บ่แม่นเหรอ เอาโลดเอาโลดใส่อยู่ใส่แล้วมันจอดอยู่ใส่ มาแล้วไปหาเห็ดมาแล้วทุกคน ไปหาเห็ดมาแล้วได้อะไรมาด้วยได้มะม่วง อันนี้เป็นสามฤดูนี่มูนี่ นี่สามฤดู สามฤดูก็แซ่บอยู่ ดูเด็ดมาจากต้นสดๆดกคักผ้างากองอยู่โลนทิ้งกับพองกัน แบบมันหน่วยใหญ่ไงทุกคนหน่วยใหญ่แห้งหลายอัน ลมมันพัด ลมมันทับมันก็ขาดง่วงไอ้หยังก็ห่วงไอ้ขวนมันก็ขาดเบิ่งหน่วยละเกือบกิโลแม่เอาสองหน่วยโลกว่าแม่บักม่วงแม่ โอ้ยจะมันจะอ่อนจะมันบ่อึดอยู่อึดกินครับพี่น้องป้องไปเอ้ย บ่อยากบัดนี้ยำเนาะนี่เนาะตำเนาะใส่หอมแดงเนาะใส่น้ำปลาแดกโอ้โหสุดยอดทุกคน คักอีหลี อันนี้เป็นเห็ดที่เฮาล้างแล้ววันนี้เฮาก็จะต้มพี่น้องเฮาก็จะต้มเอาความขมมันออก ได้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยเบิ่ง ได้ตาหน่อยนึงนั่นล่ะก็ได้ตาหน่อยนึงนั่นล่ะนี่ อันนี้ก็คือเต็มหม้อหม้อกอกล่ะแต่ว่าเวลาเฮาลวกแล้วมันยุบแล้วล้างแล้วเด้นี่ มันก็สิประมาณนี้ทุกคน
แกงหน่อไม้น้อยต้มใบหมู
แรงแกงแกงใส่เห็ดเพาะ
แกก็แซ่ไว้แล้วก็ถามมือ
แกงเห็ดเพาะแกงใส่เห็ดเพาะพอดีละอันนี้หยังกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินเลย
เสียงว่าไปอัน
ฮะ
บ้านนี้ออกแล้วก็พากันไป
เออสิไปอยู่ เอาเขามาห้องประเทศพัสดุ เขาส่งพัสดุมาให้ ยายบลสั่งคอลลาเจนพี่น้อง คอลลาเจน บำรุงผมบำรุงกระดูก เอาแกะก่อนพี่น้องสิไปอาบน้ำก่อนบาดนี้